ครับสวัสดีครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ขอคงไปน้อง <laughs> ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับกับผมเช่นเคยนะครับบ่าวโจ้เมืองบนนะครับนู่น สี่ร้อยเราจอดอยู่นู่นนะครับวันนี้พบกันกับภารกิจนะฮะจัดส่งเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์เจ็ด นะครับของบริษัท พี วาย เอส นะครับวันนี้จะเดินทางไปยังเดินทางไปยังกรุงเทพมหานครครับโอ้บรรยากาศพี่น้อง แดดสุดยอดเลย นะครับขณะนี้เวลา เก้าโมงนะครับนี่ ครับนี่เทรลเลอร์เราก็ <coughs> มาพร้อมนะครับพร้อมที่จะทำการขึ้นรถแล้วนะครับนี่เตรียมธงเตรียมโซ่ นะครับ โอ้ สามหนึ่งสองดี คันนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ต้องโทรหาเจ้าของรถอีกแล้วละสิ นะครับก็ทยอยครับทยอยนะครับทยอยส่งนะครับวันนี้ ก็จะจัดส่งเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก่อนนะครับแล้วก็ต่อไปคิวต่อไปก็จะเป็นอ่าสามสิบรุ่นเจ็ด สามสิบรุ่นเจ็ด แล้วก็สามสิบ เอ็ม อาร์ เจ็ดสิบ เอส อาร์ นะครับก็ทยอยทยอยนะครับส่วนสามสองดีคันนี้ พร้อมส่งครับนี่มาอีกเสร็จมาอีกแล้วหนึ่งลำแน่นๆ จับจับ นี่ เอาคืนเลยเท้า นะครับคันนี้ก็จะเดินทางไปยัง อันนี้แม่สิเดินทางไป แถวในเมืองมาเนี่ยโอ้เขาจะไปเด็กในเมืองนะครับ นี่ น้องเขาจะไปเป็นเด็กในเมือง โอ้แล้วก็ เอส เค สองร้อย ของเสียทิวนะครับ พ่อเลี้ยง ทิวกับแม่เลี้ยงปุ้ยก็จะ อ่าไม่แน่ใจมือไหนเนาะเพราะว่ายังไม่ได้เลิกเลยนะครับกับ เอส เค สองร้อย ขีดเก้า วาย เอ็น สิบสามครับเดรายใหม่สุดสาดสีสันงามตา เอาคันนี้ก่อน ครับ อู้แดดห่อนแท้พี่น้องเดี๋ยวเราพบพ้อกันอยู่ที่ลาน อ่าจอดรถของบริษัทมานามอเตอร์ครับโอ้ยเบิ่งพี่น้องโอ้ยบ่มีแดด บ่มีแดดเลย ไอ้ไม่มีโฮมครับมีแต่แดด ไม่มีก้อนเมฆเลย อู้เปิดน้ำพี่น้องไว้ตายตายแท้ๆครับโอ้ขออนุญาตเปิดน้ำ อืม โอ้โหสุดยอด อันนี้ไม่ใช่สุดยอดธรรมดาครับ สุดยอดแห้งครับ คันนี้แท็กใหญ่ นะครับแต่ไม่ใช่อาพิเศษนะ นะครับตัวนี้เป็นแท็กเจ็ดสิบครับอันนี้เป็นแท็กใหม่เลยทีเดียวเชียว ทุกระบบของตัวรถครับทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับนี่ ครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมงานบริการหลังการขายพร้อมงานตรวจเช็คสภาพให้ท่านใหม่แบบนี้ครับก็ สามารถติดต่อสอบถามหาเราได้ครับบริษัทบางนามอเตอร์นะครับท่านชอบรุ่นไหนแบบไหนหรือว่าท่านจะเอาเป็นแบบตามสภาพถ้าซื้อตามสภาพรับรองเลยนะครับว่าถูกแน่นอนครับ ถูกแบบน่าใจหายหรือว่าท่านจะเอาแบบตรวจเช็คสภาพให้ใหม่นะครับ แบบนี้ ก็มาว่ากันเลยครับว่าจะเป็นสเปคแบบไหน นะครับจะเอาคันไหนจะเอาแท็กเล็กแท็กใหญ่หรือว่าทำเฉพาะสีหรือว่าเปลี่ยนถ่ายเฉพาะน้ำมันน้ำมันสีไม่ทำโอ้มีหลายเคส นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่สองนะครับกับการได้รับใช้ นะครับสำหรับ บริษัท ที วาย เอส ครับ นี่ คันแรกเป็น เอส เค สองร้อยสิบ นะครับ แอล ซี นะครับไอ้สองร้อยสิบอ่าใช่สองร้อยสิบ แอล ซี วาย คิว สิบสอง นะครับ ที่ส่งไปหมาดๆยังไม่ถึง สามเดือนนะครับ ก็เฮียได้มาสั่งจองอีกคันหนึ่งครับเป็น เอ เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า วาย วาย ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับเพื่อจะเดินทางไปใช้งานใน บริษัทนะครับที่รับงานอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับวันนี้วันอาทิตย์ครับจะส่งให้ นี่ ทุกอย่างทุกระบบทุกอโน นะครับตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่สีสันนะครับเฟรมช่วงลงช่วงล่างเสริมให้ท่านเสร็จสรรพ นี่ นะครับสวยๆครับ เก็บให้ท่านใหม่หมดนะครับ นี่พื้นล่างก็เก็บให้เรียบร้อยดู เงาแวบครับนี่ สติกเกอร์ติดระบบมาตรฐานครับสติกเกอร์ สาม เอ็ม ให้เลยทีเดียวเชียวนี่ สีสันเงาตาแตกพี่น้อง นี่ แท็กช่วงล่างไม่ต้องห่วงครับตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย มาสวยมาสวยคันนี้ นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะนะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมงานบริการหลังการขายพร้อมงานตรวจเช็คนะครับเรามีทีมช่างบริการให้ท่านนะครับทั้งภาคในอู่แล้วก็ภาคสนามนะครับไกลๆไปหมดเลยพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดสายเหนือสายกลางสายใต้สายอีสานไปเบิดครับขอให้ท่านเป็นลูกค้าเรานะครับรถท่านมีปัญหาซ่อมไม่จบนะครับแก้ปัญหาไม่ขาดนะครับไม่มีช่างที่ท่านไว้ใจครับก็กิ้งก้างเข้ามาครับเรามีทีมช่างดูแลท่านนะครับนี่ เอาขึ้นเสร็จสับเรียบร้อยครับบรรยากาศก็กำลังดี นะครับสำหรับวันนี้ กับผมนะครับบ่าวโจ้เมืองอุบลเด้อนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ